ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้ต้องบ้านๆจริงๆต้องแบบป่าๆหน่อย
โอ้โหสุดขีด สุดขีดเลยชายขอบ
บอกเลยว่าวันเนี้ย
ตลิ่งเลย
ทำสามบ้านๆนะขออนุญาตพูดนะครับเข้าทางตีนอารามบอยเลยทีนี้
นี่เข้าทางเขาเลยครับเข้าทางเขาเลยครับเพราะวันนี้
ทางเขาเลยโอ้โห
ร้านที่มาสอนชื่อร้านครัวไทรงามริมน้ำครับ
ใส่งาม
ไทรงามงามจริงๆด้วยใครไปที่ร้านจะตกใจไทรงามมากๆแล้วก็อยู่ริมน้ำ
โอ้โหสวย ครับ
ร้านนี้เปิดมาทำไปเล่นมา20 กว่าปีแล้วนะแล้วอยู่ตรงนั้นนะแล้วสวย
ครับใช่ครับ
ใช่
และบ้านๆสุดท่านผู้ชมไอ้ที่ว่าบ้านนะบ้านขนาดไหนบ้านขนาดที่ว่าอาหารเนี่ยเป็นอาหารป่าเลย
อืม
เมนูที่มาสอนวันนี้ ถ้าท่านหาได้ก็ลองทำดูเขาเรียกว่าผัดเผ็ดหนูนา
ครับ
โอ้โหดูดิ
ถ้าสมมติว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยคนชาวนาที่กำลังยังทำข้าวอยู่หาได้อ่ะ
เหรอ
หาได้เดี๋ยวมันยังมีอยู่ทุกวันนี้
คือมันยังมีในธรรมชาติอยู่อย่างนี้เหรอ
เยอะ เพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยเขาถึงขนาดรณรงค์เพื่อจับหนูนามากินเพื่อไม่ให้มันไปกัดข้าว
อ๋อเหมือนเราล่าจิงโจ้ในช่วงฤดูกาลอย่างนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูว่ามันจะจิงโจ้หรือจะเป็นหนูนากันแน่ลักษณะนี้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสถาพรเผื่อนใจเอี่ยมจากร้านครัวไทรงามริม
ครับ
ริมน้ำ
น้ำพี่บอลครับสวัสดีครับพี่บอลอยู่ด้านนี้เลย
พี่บอลดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอลนี่จริงๆเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับใช่ไหมรุ่นลูกว่ะ
อ่าใช่ครับเป็นรุ่นลูกเป็นต่อจากคุณพ่อคุณแม่
อ่
ต่อจาก
อีกที
า
คุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่ง
นึงแล้วครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมร้านเราชื่อครัวไทรงามริมน้ำอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ตรงซอยเลียบคลองเปรมประชาครับ
อืม
อ่า
ปทุม
ใช่ครับปทุมรังสิต
ปทุม
รังสิต
ครับด้านหน้าจะเป็นติดกับ คลองเปรมประชากรครับด้านหลังจะเป็นติดกับสถานีรถไฟฟ้ารังสิตเลย
อ่า โอเค
ครับผม
และตัวร้านติดต้นไทรเลยอะ
และ ไอ้ไทรต้นนั้นมันใหญ่ยังไงนะ
<chuckles> ใช่ครับไทรต้นนั้น60กว่าปีแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับผม
มันไม่ใช่น้อยนะไทรต้นนั้นมันต้องมานานเลยแล้วนะแต่ว่าร้านเรานี่ก็20
ครับผม
กว่าปี
ใช่ครับร้านจะเข้า20ปีเป็นอาหาร
ร้านเราขายอะไร
ไทยครับอาหารไทยภาคกลางพื้นบ้านนะครับ
อ๋อ
รสจัด
ใช่ครับรสจัดเลยเด่นจัด แล้วก็มีพวกกุ้งแม่น้ำ
อ๋อ
ปลาแม่น้ำ
อืม
ครับแล้วก็อาหารป่า
อ่า
พวกเก้งกวาง
โอ้ย
หนูนา
เดี๋ยวนะ
ตะพาบงูเห่า
คุณบอลครับที่ร้านมีอยากกินมากเลยอาหารปลาหากินไม่ได้นานแล้ว
ครับผม
อะไรอ่ะ
ฤาษีมีฤาษีผัดเผ็ดไหมฮะ อยากกินฤาษี
อย่า
<laughs>
ผัดเผ็ด
ไปกินท่านเลยท่านอุตส่าห์ไปบำเพ็ญเพียรอยู่โอ้
นะฮะ โอเค ไม่แต่เดี๋ยวจะบอก
เพราะฉะนั้นร้านเขาเป็นร้านอาหารป่า
จะบอกก่อนว่าพวกแก้มกวางเนี่ยเขามี ขายนะ ขายเพราะว่าเลี้ยงตาม
เลี้ยง
ใช่ครับเก้งพวกเก้งกวางนี่จะเป็นจากฟาร์มโดยตรงเลย
ถูกต้องตามกฎหมายเลย
ถูกกฎหมาย
ครับ ใช่ครับเก้งกวางจระเข้
ไม่ใช่อยู่ดีๆ
ครับผม
ไม่ใช่อยู่ดีๆไปจับเข้ามาอย่างนั้นไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ขอโทษนะคุกโอ้โหคุก
ไม่ใช่ ใช่
โอ้โหติดคุก
อร่อย
ใช่
โทษพี่ร้านพี่มีไข่เจียวแบบเด็กๆอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อมีครับ
มี
มี
มีครับ
เพื่อผมต้องไปอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมาพูดเรื่องหนูนาก่อน
ฮะ
หนูนาที่ว่าเนี่ยได้เนี่ยเอามาจากไหน
หนูนาจะเป็นหนูนาจากทาง อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
มัน นครนายกใครเป็นคนเอามาขาย
คุณตาจะเป็นรับซื้อจากชาวบ้าน
คุณตาจะไปรับซื้อมาจากชาวบ้านชาวบ้านก็จับมาจากท้องนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
อย่างที่คุณโก้พูดหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วมันเดี๋ยวมันจะไปกินข้าวไปกินอะไรเขาเลยจับ
ใช่ครับ ใช่ครับเวลาเกี่ยวข้าวเขาจะตีข้าวตีนาแล้วก็คือดักล้อมดักให้หนูวิ่งเข้ารอบอะไรของเขา
อ่า
เหรอ
เนี่ยครับใช่ครับ
เขาจะมีลัน ก็จะมีพวกลันนี่ก็คือทำจากไม้ไผ่ไปวางแล้วจะดูรูหนูรู้ว่าอันไหนรูเก่ารูใหม่รูยังมีตัวรูไม่มีตัวรูล้างรูใหม่อย่างเงี้ยก็เอาลันไปวางพอมันออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเหมือนรัดอะมาถึงเช้าเราก็
อ๋อ
ไป
ที่นี่คุณพูดทำไมพูดดูเหมือนมีความรู้
ดู search จาก Google มาครับผม
อ๋อ search จาก Google ดู
โอ้ Google เขียนกระทั่งว่ามีรัน
มีรันเลิ
ใช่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 
ดูรูเก่า
นอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้ด้วย
แล้วหนูนานี่ตัวมันเห็นไห
ตัวมัน
อัน
มลายตัว
เบ้อ
นี้จะเป็นหนูพุก
เป็นเส้น อ๋ออันนี้เป็นหนูพุก
หนูพุกเนี่ยจะตัวเท่าน่องตัวเกือบเท่าแมวอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นหนูใหญ่แล้ว
แต่เป็นหนูนาเหมือนกัน
หนูนาเหมือนกันหนูนาจะมีสองชนิดคือหนูท้องขาว
อืม อืม อืม
กับหนูพุก
อืม
หนูพุกมันจะใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีกะ
Google มันเขียนละเอียดงั้นเลย
ใช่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 ครับเชิญ
อืม
นั่นแหละฮะเนื้อจะเยอะครับหนูพุก
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะมาสอนทำผัดเผ็ดหนูนาเป็นอาหารจานหนึ่งที่ว่าเป็น signature ของร้านเขาเลยนะครับ
ครับ
เราดูกันว่าเขาทำอย่างไรแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าหัวให้ดูนิดนึงถ้าอยากจะไปผมคิดว่ามันเป็นร้านอาหารป่าที่น่าไปมากมัน
ใช่
ใช่
บ้านๆสุดๆเลย
บรรยากาศเขาอะ
บรรยากาศท่านผู้ชมดูเอาเองก็แล้วกันนะครับครัวไทรงามริมน้ำผัดเผ็ดหนูนา นี่ดูดิดูต้นนี้ดิโอ้โ
นี่ฮะ
นี่
หนี่บ้าไปแล้วเนี่ยแล้วคลุมหมดทั้งร้านเลยนะ
แล้วก็มีสะพานข้ามไป
ใช่
นี่คลุมหมดเลยนะคลุมนี่
เลยอ่ะ
ร้านเกือบ20 ปีแล้วนะนี่แล้วแบบนี้ลักษณะนี้นี่
จะเป็นร้านติดริมน้ำเลยครับอยู่ชายน้ำเลยครับ
อันนี้มองเห็นเลยว่าสบายเลยอยู่สบายอ่ะเริ่ม
เริ่มคือเราตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน
ครับ
เอาหนูนาลงไปคั่วครับคั่วให้แห้ง
อ๋อ
ครับเพื่อให้ได้กลิ่นหนูนาขึ้นมาแล้วก็ใบมะกรูดฉีก ใส่ลงไป
ครับ
ครับแล้วก็ผัดเพื่อให้ ดับกลิ่นของหนูนานิดหนึ่ง
อ๋อ
อืมอืม
ใส่พริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดเป็นพริกแกงสูตรของทางร้านครับ
นี่ ครับเผ็ดเลย
ใช่ครับเผ็ด
นี่ แล้วก็
แล้วก็ใส่เครื่องผงปรุงรสครับ
นิดหน่อย
ครับผม น้ำปลา
น้ำปลา นี่ครับ
แล้วก็ผัดคั่วให้แห้งครับ
ครับอ๋อต้องแห้งๆนะ
ใช่ครับใส่พริกไทยอ่อน
ครับ
แล้วก็ใส่มะพร้าวคั่ว
นี
เพิ่มความหอม
่ มันจะหอมไอ้มะพร้าวคั่วเนี่ยเลยท่านผู้ชมแล้วมันจะแห้งแน่นอนมะพร้าวมันจะไปดูดน้ำอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ แล้วกลิ่นจะหอมออกแล้วครับแต่งสีด้วยพริก
ครับพริกแดง
ชี้ฟ้าแดงครับผมใบกะเพรา
ครับ
ครับ แล้วก็ผัดคั่วให้แห้งเลยครับ
นี่ผัดไปเรื่อยๆเนี่ยเอาจนแห้งเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
นี่โอ้โห
เป็นอันเสร็จ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยท่านผู้ชมง่ายเหลือเกินผัดเผ็ดหนูนาครับ
เรียบร้อยครับ
อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงใส่มะพร้าว
เอานี่
เออเออ
มะพร้าวคั่วเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะเวลาท่านมีปัญหาอะไร search ที่ Google เลยนะครับมันจะรู้ละเอียดข
ใช่ใช่
<laughs> ความรู้แบบนี้เลย
นาดนี้เลย โอ้โหรู้ละเอียด
คือต่างจังหวัดสมัยก่อนเนี่ยเวลาชาวนาเขาหาหนูนามาเนี่ย บางทีมันได้มาน้อย
อืม
ได้มา2 ตัวแต่เขาต้องการ
อ๋อ
ทำให้กินพอทั้งครอบครัวเขาก็ใส่มะพร้าวคั่วเข้าไปเพื่อให้มันเพิ่มเนื้อแต่บังเอิญมันหวานและมันเขาก็เลยแบบใส่กันต่อมาว่าเวลาผัดเป็นหนูนา
อ๋อเหรอ ให้มันเยอะ
อ๋อ
เฮ้ยใส่มะพร้าวคั่วด้วยไอ้ที่แบบว่ามะพร้าวขูดอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเออเออ
ใส่ไปด้วยเพราะมันจะพอละมะพร้าวโดนกระทะมันจะหอมมันจะแบบกลิ่นไม่ไหม้แล้วก็จะ
เออ
เออเออ
แบบจะมันหวานมัน จริงๆแล้วต้นกำเนิดคือมันได้มาน้อย
อ๋อเหรอ
แล้วไม่พอกินในบ้านก็เลยต้อง
เดี๋ยวทางกันถามต่อมันคุณเมื่อคุณรู้ขนาดนี้จริงๆเวลาหนูนาเวลาทำมาผมเห็นมันเป็นเส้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 นทำไมมันเป็นงั้นอ่ะตัวมันเป็นเส้นเส้นอ่ะ
ครับ ก็คือกล้ามเนื้อเขาครับ
อ๋อเหรอเป็นฮะ
อ่า ตัวใช่ครับใช่ครับเป็นตัวกล้ามเนื้อของ
ใช่ไหม
ตัว
นี่
เขาครับ
กล้ามเนื้อ
เป็นเส้นเส้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคือจากอันนี้เอาไปย่างก่อนแล้วค่อยมาฉีก
อย่างนี้
เขา
เป็น
จะ
ใช่
เส้นๆ
ฉีก
ครับเนี่ยพอฉีกเส้นๆแล้วจะเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ฉีกออกมาเป็นแบบนี้แล้วถึงค่อยเอาไปคั่วให้แห้ง
แต่มันจะมีอีกชนิดหนึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าหนูนาท้องขาวจริงๆเนี่ยตัวมันจะเล็ก
ใช่ครับ
อ่า
มันจะไม่ใหญ่ตัวเนี้ยใหญ่เต็มที่แค่นี้แต่นั้นเนี่ยคือต้องบอกตรงว่า สับทั้งกระดูก
สับทั้งกระดูก
สับทั้งกระดูกแล้วก็ต้องสับละเอียดไม่งั้นเนี่ยมันจะตาม
อืม หนูนาที่ว่านี่เป็นหนูนานครนายกเวลาเขาซื้อมาประมาณ 2-3 ตัวกิโลนะซื้อมาจากชาวบ้านนะท่านผู้ชมเขาไปย่างในคุณตาเป็นคนเอาไปย่างก่อนนะ
ใช่ครับคุณตาย่างเตาถ่าน
ย่างเตาถ่านนะฮะ
ใช่
ครับผม
ซึ่งเตาถ่านแท้ๆหอมขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยพอย่างมามันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วมาฉีกอย่างที่เห็น
ใช่ครับ แล้วมา
อืม
นะออกมาเป็นอย่างนั้น
ฉีกเอาแต่เนื้ออย่างเดียว
เอามาเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นเอกลักษณ์ของธรรมชาติจริงๆจริงๆเนื้อมันจริงๆโดยเปล่าๆพอย่างเสร็จมันมี
ครับ
หอม
กลิ่นไหมไม่มีนะฮะ
หอม
มัน
มันไม่มีมีเป็น
อย่างอันเนี้ยเราไม่เจอกลิ่นสาบเขาแล้วนะแต่ว่าจะมีคือ
ไม่มี
feel มันจะเหมือนคุณกินไก่ฉีกที่คั่วแห้งๆอ่ะ
เออ
ใช่
มันจะเป็น feel นั้นเลยเพราะว่าเรา ถ้าไม่นับว่าชื่อหนูนะไม่นับว่าเป็นหนูนานะแล้วเราเอาแค่กินเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอ่ะ อร่อยเหมือนกันหมด
ไม่รู้เรื่องจริงอร่อยดี เผ็ดหอมแล้วมันไม่ไหม้แบบที่พี่โก้บอกอ่ะมันจะแบบแล้วมันมันหวานหวานเอ้ยอร่อยมาก
หวานมันหวานมัน คืออยากจะบอกว่าหนูเนี่ย ที่เขาเรียกหนูนาหนูนาเนี่ยมันแพงนะ เดี๋ยวนี้เขาแบบบางที
โลเท่าไหร่ฮะ
โล200 กว่านะ
300
300 แล้ว
300
ครับผม
ตอนก่อนหน้านี้ยัง200 กว่า280เดี๋ยวนี้ 300แล้วเหรอ
แพงกว่าหมูแพงกว่าเนื้ออีกเหรอ
ใช่ครับ 300 ครับ
ใช่อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงขายกันเป็นธุรกิจแบบโอเคเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูนาเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหนี่ถือว่ารสชาติดีนะ กินไปเนี่ยมันจะแบบค่อยๆมันละอุขึ้นมา
ร้อนปลายอ่ะ เออแล้วมันร้อนไปปลายเข้ามาตลอดเวลาเลยอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าหนูนาเนี่ยว่าทำไมความรู้เยอะจังหนู search เยอะหนู search เยอะ
อือหือ
คืออยากจะบอกว่าหนูนาเนี่ยเวลา
อร่อยมาก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ถ้าหนูนาจริงเนี่ยเรากินเข้าไปเราจะรู้
อร่อยอร่อยครับ
เอออร่อย
หนูนาเลี้ยงมันจะมีมันเยอะ
อร่อยมาก
นะครับหนูนาจริงมันจะมีแต่กล้ามเนื้อและที่สำคัญคือ
นี่ ไงของจริง
มันจะกินพวกข้าวมันไม่ได้กินเข้าใจป่ะมันกินข้าว
อ๋อเหรอ เพราะนี่พอกัดไปแล้วตัวเนื้อมันแบบเฮ้ย
ใช่
อร่อยว่ะไม่ได้เหม็นตอนแรกก็กลัวว่ามันจะเหม็น
โอ้โหอร่อยมากนะครับเนี่ย
อร่อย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 
สาบอะไรเงี้ยเราไม่เคย
อร่อยเลย
ใช่ครับ <chuckles>
กินนะ
คุณโก้ครับตาคุณแล้วครับ
เราไม่เคยกินเราก็เลยเอ้ยอร่อย
ครับผมอร่อยมากก็
อร่อยจริงๆนะครับเนี่ยอร่อยจริงๆฮะ
อืม โหเผ็ด
เฮ้ยตอนแรกผมไม่นึกว่ามันจะอร่อยอย่างนี้
โอ้โห โหพี่บอล
อร่อยเลย
ความร้อนมันมาตอนท้ายๆอ่ะโอ้โห
คือจะบอกว่าต้องใครไปนะครับร้านครัวไทรงามริมน้ำนะครับผัดเผ็ดหนูนาถ้าชอบของป่า เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ เชิญเลยแนะนำนี่อะไรครับเมนูอะไร
อันนี้เป็นเก้งผัดเผ็ดครับ
เรื่องนั้นให้เสร็จก่อน
ไปแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
โห เจ๋งว่ะ
อร่อย
โอ้ feeling เป็นอีกแบบเลยนะอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงๆ
อร่อยเลยอ่ะ เครื่องสมุนไพรก็หอมหอม
เราได้กินของอร่อยๆแบบนี้และเราได้รู้จักร้านแบบนี้อยากจะมีความสุขแบบนี้ลองไปกันดู
ใช่ฮะ
วันนี้ขอขอบคุณคุณสถาพรขอบคุณร้านครัวไซงามริมน้ำ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเชื่อผมมันอร่อยจริงๆ
อร่อย
อันนี้เก้งจริงๆ
ใช่ครับเก้งผัดเผ็ดเนื้อจะ
เอากลับไปบ้านจะเน่านะ
โอ้ยอา เขาแบกกลับมันเหนื่อยใช่ไหมพี่บอล
เหนื่อยเดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวจะเหนื่อยนะ
เนี่ยพี่บอล
นี่หนูก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเอาทิ้ง
นี่เดี๋ยวเรา ไว้นี่ทั้งหมดเดี๋ยว
โอ้เห็นไหมเนี่ย
ทำให้ทั้งหมดเลยครับ
มากกลัวเราเหนื่อยนะไม่ใช่อะไรหรอกเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เป็นเรื่องราวของซอสซึ่งเราจะทำกินกันเองก็ได้นะซอสมะม่วง
เมนูนี้เนี่ยจะเพิ่มเบต้าแคโรทีนวิตามินซีให้กับร่างกายเสริมสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ
บางอย่างทำออกมานะท่านผู้ชมอร่อยอร่อย
และบางอย่างล่ะครับ
กินไม่ได้เลย กินไม่ Roast beef bone marrow ครับ
พิถีพิถัน
ผมบอกจริงๆมันเป็นเมนูที่พิเศษมาก
ซอสเขาดีมากๆ
มันไม่ได้เป็นสเต็กนะคุณผู้ชมแต่อันนี้มันเป็นเมนูเฉพาะ
10 คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม 10คะแนนเต็ม